มาดูก๋วยเตี๋ยว ดูก๋วยเตี๋ยว เห็นไหม เห็นไหมก็ไม่รู้ มาดูใกล้ๆ น้องบักน่ารักน่าเอ็นดูมากเลย เห็นบอกคะ นี่ไง สวัสดีค่ะ กินก๋วยเตี๋ยวค่ะก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวอยากกินก๋วยเตี๋ยวมาหลายวันแล้วนะคะวันนี้หยุดมีแอนจัดซะเลย อร่อยมีแอนเทสน้ำซุปกระดูกไก่นะคะแล้วก็ลูกชิ้นหมู <laughs> นะคะลูกชิ้นหมู นะคะเห็นกันปะ มาเด้อค่ะนี่น้องบักนั่งอยู่ข้างๆน้องบักน่ารักเห็นน้องบักบ่คะ ใส่ตู้เย็นเนาะตู้เย็นบ่เห็นน้องบัก อืมเสียดายไม่เห็นน้องบักทำไงดีอะ น้องบักนั่งอยู่ข้างๆกินก๋วยเตี๋ยวซดน้ำก่อน อืมอร่อยอร่อยอร่อย เผ็ดสะใจ เผ็ดกับว่าปันไดดอกสีมันแดง พริกบ่ค่อยเผ็ด มาจ้ะก๋วยเตี๋ยวอร่อยอร่อย เห็นไหม ใส่ถั่วงอกเพิ่ม อากาศหนาวแล้วนะคะอากาศเย็น ผักหอม ไปละงอนละ อยากกินก๋วยเตี๋ยว มาหลายมื้อแล้วล่ะ ก็เลยไปซื้อเส้นเส้นเล็ก นะคะ แป๊บนึงนะจ๊ะ เอาผ้า เสร็จ ใส่ขาสั้นนะคะ อย่าอย่าด่ากันนะ มีอันย่างไป <laughs> น้องบักเครียดไปนั่งอยู่ไกลๆคุณ เอาที่นอนมาให้นะเนี่ย มาให้นั่งกับมีแอนกับบ่นั่งเครียด มีแอนอยากกินก๋วยเตี๋ยวแต่ว่าบ่มีเส้นเล็กก็เลยมื้อเช้าก็เลยย่างไปซื้อเส้นเล็กเส้นแห้งอะค่ะ เอามาแช่น้ำไว้แล้วก็มาลวกใส่น้ำร้อนเดือดๆนะคะ กระดูกไก่นี่มีอยู่แล้วแช่แข็งไว้ มื้อก่อนมีแอนเฮ็ดอัน ไก่เทอริยากิก็เลยเฮ็ดเลาะเอาแต่เนื้อแล้วก็เก็บกระดูกไว้แช่ช่องแข็งไว้ มื้อคืนเอาออกมาแล้วก็มื้อเช้าก็จัดการต้มน้ำซุปนะแล้วก็ย่างออกกำลังกาย ไปซื้อเส้น ซื้อมาสองห่อแต่ว่าเฮ็ดกินครึ่งเดียว เส้นอันเนี้ยค่ะ เดี๋ยวให้มึงซื้อมาสองห่อเขาเจ้าขายสองห่อสองห่อห้าเหรียญได้ซื้อมาเนี่ยค่ะเส้นเส้นแห้งนะคะมีแอนเฮ็ดเฮ็ดเอากินครึ่งเดียวนะคะ เป็นจั่งซี้ค่ะ ตาเอราวัณนะคะเส้นบ่มีให้เลือกหลากหลายดอกค่ะ เมื่อก่อนก็กินเส้นหมี่เส้นหมี่บ่ค่อยถนัดปานใดเนี่ยยี่ห้อเดียวกัน โอ้เผ็ด เริ่มร้อนแล้ว ไปตั้งแต่แปดโมงเช้าค่ะ ไปย่างย่างออกกำลังกายพร้อม แล้วก็ซื้อเส้นกลับมา แล้วก็แช่แช่น้ำไว้อืมมะพริกเผ็ด กินบ่หมดดอกเนี่ย เผ็ดกะปินะคะ ลองกินเบิ่งเด้อค่ะ ผู้ใดบ่เคยกินก๋วยเตี๋ยวกับกะปิมีอันบ่ค่อยมักไปช้อปปิ้งปานใด เพราะว่ามันเข้าแถวยาว มีอันลืมบอกพ่อบ้านไงว่าอยากกินก๋วยเตี๋ยว ลืมบอกเลา เลาไปจ่ายตลาดอาทิตย์ที่แล้ว ข้างนอกบ่ค่อยเป็นตาย่าง ลมแห้ง อืม มันนั่ง <laughs> เส้นมันเหลือ เดี๋ยวมีแอนสิเฮ็ดใส่ห่อข้าวไปกินมื้ออื่น มื้ออื่นไปเฮ็ดงานแล้วจ้ะหยุดสองมื้อรู้สึกว่าบ่ค่อยคุ้มปานใด มื้อวานหยุด มื้อวานวันอาทิตย์หยุด พ่อบ้านเฮ็ดให้ซุแนวเลยตั้งแต่อาหารเช้าจนฮอดอาหารค่ำ แม่แอนเมื่อยหลาย เป็นซี่เมื่อยๆ มื้อเช้าตื่นขึ้นมาก็เลยว่าเอาซะนะ ไปย่างออกกำลังกายให้มันเซาเมื่อยกันนะว่าซั่น พ่อบ้านไปเฮ็ดงานนะคะบ่แม่นไปโรงเรียน แม่แอนก็หยุด มื้อนี้ไปเฮ็ดงานแล้ว อาทิตย์นี้เข้ากะเช้าจ้า แต่ว่าแม่แอนเฮ็ดสิบสองชั่วโมงนะ เฮ็ดเจ็ดโมงเช้าฮอดหนึ่งทุ่ม ตอนแรกว่าสิบ่รับดอก แต่ว่า โอ้ เฮ็ดซะหน่อย <laughs> คนขาด คนขาดหลายอีหลีช่วงนี้ พนักงานบ่ บ่พอ พนักงานบ่ค่อยอยากมาเฮ็ดงานหรือจั่งใดก็บ่รู้ เที่ยงพอดี จริงๆเฮ็ดน้ำซุปเฮ็ดหยังก็บ่ยากดอกจ้ะ เพราะว่าต้มกระดูกไก่ แล้วก็ใส่ผงไก่ไปหน่อยหนึ่ง เพิ่มรสชาติ ใส่ซีอิ๊วขาว ใส่เกลือ ใส่พริกไทย ใส่น้ำตาลไปจักหน่อย น้ำซุปนี่แอนใส่อันกระเทียมนำนะ กระเทียมไปสามกีบ แล้วก็ใส่ขิง ใส่ปุ๋ยกับ พริกเนี่ย พริกเผามี้แอนเฮ็ดเอา ขัวใส่น้ำมัน โอ้ เผ็ดเริ่มเผ็ดแล้ว ว่าบ่เผ็ดกับเผ็ดอยู่จริงๆเผ็ดอันนี้เลยนี่ พอแล้วกินไปสองสองเม็ด สองหน่วย ลูกชิ้นกันลูกชิ้นแซ่บๆลูกชิ้นหมู อืม เป็นสีสวงๆจังหน่อย หวานเมื่อยบ่เฮ็ดหยัง ผาพ่อบ้านก็ซักให้ เฮ็ดงานกับคนป่วยเนาะค่ะเนาะมันใส่สมอง ใส่พลัง <laughs> เมื่อย สำบายดีกันบ่ฮะอากาศเย็นไป เฮาเด็กน้อย เด็กน้อยพักไปกินข้าวเฮือน มีแอนใส่ถ้วยใหญ่มันสิได้คนสะดวกซั่นเดะ เผ็ด อยากกินแบบน้ำซุปหอมๆคือบ้านเฮามันก็บ่มี บ่มีให้เลือกดอก กินเท่าที่มีเนาะค่ะเนาะ อืม ซื้อถั่วงอก ซื้อผักชี แล้วก็เส้น เท่านั้นล่ะ <laughs> แล้วก็หิวมากลับบ้าน เพราะว่าพ่อบ้านมันไปซื้อของกินของใส่เรียบร้อยแล้ว อันนี้ มีแอนคิดอยากก็เลยไปย่างไปซื้อเอง นะคะ เพราะว่าลืมสั่งเราไว้ซั่นเด้ คิดอยากกินมันมีอยู่เส้นมี เส้นมาม่าเส้นหยังสิก็มีอยู่ แต่ว่า เส้นเนี่ยวุ้นเส้นก็มีอยู่ บ่คิดอยากคิดอยากเส้นเล็ก บ่ได้ซื้อไว้ บ่ได้สั่งเรา แม่นอยู่ อืม เอาที่นอนมาให้ก็บ่นั่ง เริ่มฮ้อนแล้ว <gasps> เผ็ดไง เผ็ดพริกย่าง เดี๋ยวกินแล้วแล้วมีแอนสิไปเฮ็ดสูตรตุ๊กตา ทยอยเฮ็ด ว่าสิเฮ็ด แล้วก็ พยายามลงอาทิตย์ละเทื่อนะ สิได้บ่ คนติดตามเฮาเขาเจ้าสิบ่ได้แบบบ่ได้ลืมเฮาจั่งซี้ค่ะ อืม อืม เริ่มเผ็ด เส้นมันก็บ่คือเส้นบ้านเฮาดอกจ้า บ่ บ่คือเส้นสดบ้านเฮาดอก แม่นเอามาแช่น้ำแล้วก็แช่น้ำไว้จักชั่วโมง กลับมาฮอดบ้านประมาณ เกือบเก้าโมงอะ แม่นก็แช่น้ำไว้ประมาณชั่วโมงหนึ่งอะ ชั่วโมงหนึ่งหรือหรือชั่วโมงครึ่งน่ะ แล้วมีแอนก็เทน้ำออกพักไว้ ต้มน้ำให้เดือดจัดๆเลยแล้วก็ไปลวก ลวกประมาณห้านาทีอะ แล้วก็ปิดไฟเอาออก มันก็ยังขาดอยู่ แต่ว่าก็ไคกว่า เอาแบบแห้งๆลงไปต้มน้ำเลยมัน มันเละ เคยเฮ็ด เคยเฮ็ดหลายสูตรแล้ว แบบนี้มีแอนว่าดีที่สุดเส้นเส้นมันนุ่มจักหน่อย นะคะ อย่าไปแช่น้ำร้อนโดนมันเละ ลวกเสร็จก็มาล้างน้ำเย็นต่อ มันสิได้บ่ขาด คือสิซดบ่หมดดอกน้ำ ลูกชิ้นน่ะสิหั่นก็หั่นได้อยู่ แต่ว่าอยากกินจั่งซี้ มันสะใจดี สะใจดี มีแอนสังเกตคลิปมีแอน โพสต์ปุ๊บ คนที่บ่มักเขามาเบิ่งก่อนเลย เขามากดดิสไลค์ให้ก่อน อีหลี ถ้านั่งคลิปแบบมีดิสไลค์อยู่ผู้เดียว แสดงว่า เพิ่นกดติดตามบางทีเขามากดให้ก่อนเลย อร่อย อึ๊บ กระเทียมเจียวจ้ะ หอมหอมมึงมีแอนเจียวได้งามงาม เจียวพอเหลืองจักหน่อยแล้วปิดไฟเลยเด้อค่ะ แล้วก็มันสิ มันสิเหลืองงามกรอบนะ อัน เปลือกกระเทียมอยู่นี่บ่คือเปลือกกระเทียมบ้านเฮา มันหยาบหยาบมันหนาหนา มีแอนเลยใส่ไปหน่อยๆนะคะ ถ้าบ่ใส่เลยมันสิ มันบ่รู้สิบ่ได้ความรู้สึกของกระเทียมเจียวเนาะค่ะเนาะ เลยใส่ไปหน่อยๆ แต่ว่ากระเทียมที่แบบว่าเจียวแล้วหอมอร่อยสุดยอดต้องเป็นกระเทียมไทยบ้านเฮานะคะ กระเทียมอยู่นี่มันเป็นกระเทียมอีหยังหัวใหญ่ๆเนี่ยกระเทียมเห็นมั้ย เนี่ยมันเป็นจังเสีย มันกีบใหญ่ มัน บอกบ่ถูก เฮามักของเฮาเนาะ เฮามัก เฮากินรสชาติของเฮามันเป็นกระเทียมของ โอ้ยห่าสู <laughs> ขออภัยเด้อ เขาเจ้า อ่า ผลิตภัณฑ์อยู่นี่ล่ะ อยู่แคนาดา แต่ว่าเป็นกระเทียมของคนจีน <laughs> โอ้ย มีแอนละบ่ค่อยประทับใจปานใด บ่ค่อยประทับใจ เนาะจ้ะเนาะ พากัน พากันคิดดีๆเด้อค่ะว่าเป็นหยัง ของประเทศบ้านอื่นคือได้นำเข้าแคนาดา ของเวียดนามนี่นำเข้าแคนาดานี่แบบแทบสิ ทุก ทุกผลิตภัณฑ์เลยนะ หลายอย่างเลยนะ เป็นพวกอาหารสดอาหารแห้งนี่ ของอ่า ของเวียดนาม แล้วก็ของเมียนบ่อยากเอ่ยชื่อเลย <laughs> เมียนบ่ค่อยประทับใจปานใด แต่ว่าก็ ของประเทศนี่เขาเจ้าก็ หลายอย่างค่ะ นำเข้าแทบสิทุกอย่าง product ของแคนาดาก็มีหลายอย่างอยู่ค่ะ จังซี่หลอกซี่เลียวจังซี่ก็ของแคนาดา นะคะ จังเสีย นี่นะคะ อาหารเช้ามีแอนพ่อบ้านโอเว่น มีแอนสีห่อเนี่ยค่ะ ใส่ถุง ใส่ถุงเป็นถุงกอบแก๊บใส่ถุงพลาสติกซิปล็อกอะค่ะ ไปแล้วก็โยเกิร์ตนะ โยเกิร์ตใส่กล่องไป แล้วก็เป็นอาหารเช้ามีแอน บางครั้งมีแอนก็ใส่อะบลูเบอร์รี่ ใส่สตรอเบอรี่แล้วแต่บางครั้งก็กล้วยนะคะ กินมันอิ่มอยู่ท้องนะคะ นี่นะคะ บ่ต้องหลายเลยหน่อยๆนะคะ จ้ากินพริกบ่เหมือนมันเผ็ดโพดเผ็ดแบบเผ็ดปี๊ดเลยอ่ะ พริกย่างนะคะสูตรสูตรคนอุดรนะคะต้องมีพริกย่างแล้วก็ถ้าผักแก้มนี่ต้องเป็นใบโหระพาแต่ว่ามื้อเช้านี่มันบ่มี สงสัยไปแต่เช้าโพดนะคะแต่เช้าโพดนะคะเขาเจ้าบ่ได้เปิดตั้งแต่หกโมงเช้านะมีแอนไปประมาณแปดโมงแปดโมงครึ่งอ่ะ เขาเจ้าเปิดแปดโมงนะคะ มันยังของมันยังลงบ่หมดแต่ว่าผัก ถั่วงอกสดอยู่งามอยู่นะคะกินบ่หมด กินเท่าที่กินได้กินบ่กินโพดกินโพคือเขาเจ้าเด้อกินเขาเจ้ากินกันแบบว่า สุดยอดอ่ะมีแอนเห็นเขาเจ้ากินงึดเขาเจ้าอยู่ว่าป๊าดเขาเจ้าคือกินได้คักได้แน่ <laughs> เนี่ยสูตรนี้นะคะถ้าเป็นสูตรอุดรนี่สิมีผักอันนี้ผักสลัด ผักกะหล่ำ ใบโหระพาแล้วก็พริกย่าง ถั่วงอกนี่บ่บ่ปานใดถั่วงอกเขาเจ้าสิลวกใส่ถ้วยอีกทีนึง สิบ่เอามาแกะ นะคะนี่คือสูตรอุดรนะคะ อุดรบ้านมีแอน นะแทบสิสุร้านถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะเดี๋ยวนี้ก๋วยเตี๋ยวอีหยังก็สิเสิร์ฟกับผักหมดนั่นล่ะ นะคะ แต่ว่าคนอุดรเขาเจ้ามากินก๋วยเตี๋ยวเนื้อไง ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นเนื้อ สมัย สมัยตะกี้น้าเพิ่นพาไปกินอยู่ หน้ากองบินบ่ หน้ากองบินมันเป็นอ่ะแฟลตแฟลตทหารนะคะแซ่บแซ่บหอมหอม <laughs> ขับรถไก่หอมหน้าเพิ่นก็เลยจอดรถพากิน แซ่บหลายค่ะแซ่บหลายนะ ถ้วยสิเป็นถ้วยกาไก่นะคะแล้วก็กินโอ้แซ่บหลายกินถ้วยหนึ่งก็อิ่มนะคะสมัยตะกี้น่ะมันได้หลาย ถ้วยละสิบบาทนึงตัวล่ะ นะ แล้วก็ ถ้วยนี้มีแอนมีคนทักมาเนาะว่าไปได้มาจังไดเนาะถ้วยใบนี้มีแอนซื้ออยู่ ร้านขายของเก่า นะคะเนาะมีแอนมักไปร้านขายของเก่าเมืองถ้วยเมืองซ้ำ กะมันก็งามมันก็มีลายโน่นลายนี่แปลกๆดีเนาะค่ะเนาะ จ้ามีแอนขออนุญาตไปแล้วค่ะก็กินอิ่มแล้วเนาะมาทักทายกันอยากกินก๋วยเตี๋ยวก็เลยจัดซะเลยเนาะค่ะเนาะขอให้สุผู้สุคนค่ะมีสุขภาพกายและใจที่แข็งแรงแล้วก็มีเงินมีงานทำค่ะสู้ๆค่ะมื้อนี้บ่แม่นของเฮามื้ออื่นต้องแม่นแน่นอนเนาะจ้ะเนาะก็ขออนุญาตไปแล้วเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวสิไปเฮ็ดอัน สุตุ๊กตาว่าซั่นนะคะสิได้เฮ็ดเฮ็ดได้ส่ำใดจ้าไปแล้วจ้าขอบคุณนะคะที่เข้ามากด เป็นกำลังใจให้มีแอนเนาะกดติดตามเป็นกำลังใจให้ในเด้อจ้ากะยอดกะบ่บ่ค่อยขึ้นไปหน้ามาหลังดอกแต่ว่ากะ เฮ็ดไปแหละจ้ามีกำลังเฮ็ดกะเฮ็ดเนาะค่ะเนาะไปละค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายนะจ๊ะพ้อกันคลิปหน้าจ้ะ ลมแรงมาก